สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอเวคคารินให้ดูกันนะคะ อย่างที่รู้แล้วว่าเราจะต้องใช้หินทั้งหมด 300 หิน อย่างแรกเราต้องมารู้ก่อนว่าเรามีหินอยู่ในมือเท่าไหร่ ตอนนี้เรามีชิ้นส่วนปลุกพลังหรือหินที่เราเรียกกันเมื่อกี้นะคะ อยู่ 158 แปลว่าใหม่ขาดอีก 142 ชิ้น ถ้าเกิดว่าใครอยากสายฟรีก็วนดันแบบยากกันไปนะคะ ครั้งละ7ดาวมันไม่ไหวค่ะ ร้องไห้เลย งั้นก็ไปซื้อกันดีกว่านะคะ
How may I help you? We have lots of things for you.
อันนี้แอบกดไปแล้ว <laughs> 2 ครั้ง ก็ซื้ออีก เท่าไหร่นะ อีก 150 ชิ้นนะคะ ก็ต้องกดอีก 3 ครั้ง ซื้อครบแล้ว ก็ไปหานางกันนะคะ คารินอยู่ไหน
Does anyone require my assistance?
กดไม่ได้ค่ะเราจะต้องเอาเธอออกจากทีมก่อน อยู่ไหนนะ
Does anyone require my assistance?
มาแล้วก็กดปลุกพลังเลยค่ะ ของครบหมดแล้ว
Grant me your serenity
กดเริ่มได้เลยค่ะ
and strength.
ว้าว สกิลสวยเชียว เท่า นี้เองค่ะเราก็ได้คารินแบบโตเป็นสาว
Grant me your serenity and strength.
ร่างใหม่ ดาวม่วง